คราวนี้เราก็จะยกตัวแปรงถ่านมาได้นะครับ อึ๊บ หงายมาดู นี่นะครับ แปรงถ่านนะครับ หมดของจริงนะครับ แบนติดเลยครับ อันนี้ แปรงถ่านใหม่นะครับ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ BirdCanDo เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ Bird ก็พอดีมีลูกค้านะครับเข้ามาจะให้มาเปลี่ยนนะครับ ตัวแปรงถ่านกับตัวเฟืองของตัวไดสตาร์ทนะครับ หรือมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการยังไงครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ รับชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถอดแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ อย่างนี้เราจะใช้ เป็นบล็อกเบอร์10นะครับ ขันขั้วลบออกก่อนนะครับ ลบออกเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยขั้วบวกนะครับ หลังจากนั้นก็ ถอดตัว ยึดแบตเตอรี่ออกนะครับ ถอดตัวที่ยึดแบตเตอรี่ออก หลังจากนั้นเราก็เอายกแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ พอเรายกแบตเตอรี่ออกนะครับ เราก็จะเห็น แผ่นรองนะครับ แผ่นพลาสติกรองนะครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆก็จะมีแบบนี้อยู่นะครับ ให้เรายกนี้ออกนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ในนี้ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดอีก3ตัวนะครับ นี่ครับ จะมีน็อต อีก3ตัวนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ1ตัวครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่2ครับแล้วตัวนี้ตัวที่3นะครับ ตัวนี้ตัวที่3นะครับ เดี๋ยวเราก็คลายน็อตออกนะครับ ใช้เป็นบล็อกเบอร์10นะครับ คลายออกนะครับ โอเคเราก็เอาถ่านนี้ออกนะครับ นี่ติดกิ๊บนะครับติดกิ๊บเอาดันกิ๊บออกดันเอานิ้วโป้งดันออกได้เลยครับ นี่เราก็จะยกแผ่นเหล็กออกนะครับ ปึ๊บ อันนี้เราก็ต้องเข้าไปดูนะครับ ที่ จุดนี้นะครับก็จะมี เป็นปลั๊กนะครับ เราต้องดึงปลั๊กตรงนี้ออกก่อนนี่ครับโดยใช้นิ้วโป้งนะครับ กดนะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังมีพลาสติกปิดอยู่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้ววิธีการเอาออกก็คือเปิดครับดันออกครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับดันนี้ออกครับก็จะเจอ น็อตหกเหลี่ยมเบอร์12นะครับ เนี่ยเราก็จะใช้ นี่ครับเบอร์12นะครับ ขันออกนะครับ คือที่ตูดตัวมอเตอร์สตาร์ทครับจะมีสายไฟอยู่แค่2เส้นแค่นี้นะครับ โอเค ปึ๊บแล้วเราก็ตรงนี้ครับยกออกนะครับ หลังจากยกนี้ได้ปุ๊บอันนี้เราก็จะถอดตัวมอเตอร์สตาร์ทได้นะครับ โดยใช้ ประแจนะครับแหวนนะครับเบอร์14นะครับ โดยมันจะมีน็อตอยู่ที่ เดี๋ยวสักครู่นะครับกล้องมองไม่เห็น ต้องคำลงไปนะครับนี่ครับสังเกตครับ ก่อนนะ กล้องมันไม่เอียงตามนะครับ โอเค นี่ครับ น็อตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่นิ้วผมชี้อยู่นะครับเบอร์4ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือจะอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกปีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์14ตัว นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์14อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันนะครับ โดยเริ่มจากเบอร์14ตัวด้านหน้านี้ก่อนก็ได้ครับ ลูกบล็อกเบอร์14นะครับ โอเค ตอนนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราใช้ด้ามบล็อกนะครับเข้ามาขันนะครับตัวเบอร์14นะครับ โอเค นี่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ เอาน็อตออกนะครับ เดี๋ยวอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าจะหมุนออกได้ไหม เอาน็อตออกนะ โอเคเรามาหมุนน็อตออกนะครับ นี่เป็นน็อตเบอร์14นะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์14ค่อยๆ ขันออกนะครับ โอเค ตอนนี้น็อตตัวนี้ก็ ออกแล้วนะครับ ปุ๊บ ก็เดี๋ยวก็เหลือน็อตอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวหมุนออก โอเคครับตอนนี้น็อตก็หลุดเรียบร้อยนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาใหม่ครับ รถลูกค้าเพิ่งจะมาจอดครับร้อนครับ หาผ้ามาจับก่อนครับ นี่ครับโยกนะครับ บิดไปบิดมาครับเนี่ยบิดขึ้นบิดลงนี้ได้ครับแล้วก็ค่อยๆดันออกมาครับ สังเกตครับเนี่ยครับตูดมันก็จะมาตรงนี้นะครับก็จะเหลือพื้นที่นะครับให้ดึงออก แล้วค่อยๆดึงนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ปึ๊บ มอเตอร์สตาร์ทมันก็จะหลุดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถอดเปลี่ยนตัวเฟืองกับตัวแปรงถ่านกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมา ถอดเนี่ยครับตัว มอเตอร์สตาร์ทครับเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวไขควงตอกนะครับ ตอกขันตัว ออโต้สตาร์ทออกก่อนนะครับ โอเค นี่เราก็ ไขน็อตครับตัว auto start ออกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวเหมือนตัว solenoid นะครับเป็นตัวที่คอยกดนะครับให้ตัว นี่ครับมันยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวสะพานไฟนะครับทำให้ตัวสตาร์ทมันใช้งานได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดึงออกก่อนนะครับ ตัวนี้เหมือนมันจะติดน็อตอยู่ ตัวนี้ โอเคเดี๋ยว เรามาไขตัวนี้ออกก่อนครับ โอเค โอเคอันนี้ ขายออก โอเคอันนี้เราก็ดึง ตัวนี้ขึ้นนะครับ จากตัว Automatic Start นะครับ นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวกระเดื่องนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยคอยเป็นตัวกระเนี่ยครับตัวยก สังเกตครับอันนี้ ผมดันนะครับ นี่ครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราก็จะมาถอด ตัวปีก2ตัวนี้ออกนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ เอาตัวยางนี่ครับขึ้นนะครับ บีบขึ้นเลยครับ ในนี้จะมีตัวแหวนถ่างอยู่นะครับ เราต้องใช้ ครีมถ่างแหวนนะครับถ่างออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่างดูครับ โอเคกระเด็นครับอันนี้แหวนนะครับ ก่อนที่จะมีตัวครีมถ่างตัวนี้ตัว แหวนถ่างตัวนี้นะครับ ด้านในก็จะมีแหวนรองตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ มันจะทับกันอยู่แบบนี้ อย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวเบอร์บล็อกเบอร์8นะครับเราก็ใช้ บล็อกเบอร์8นะครับขันออกนะครับ คราวนี้เราก็จะยกตัวแปรงถ่างมาได้นะครับ อึ๊บ หงายมาดู นี่นะครับแปรงถ่านนะครับ หมดของจริงนะครับ แบนติดเลยครับอันนี้ แปรงถ่านใหม่นะครับเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ครับดูความหนานะครับ อันนี้ให้ไปทางด้านเดียวกันครับ นี่นะครับ แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับทางด้านฝั่งขวานะครับอันนี้คือแปรงถ่านที่ใช้งานมาแล้วนะครับทางด้านซ้ายนี่คือแปรงถ่านใหม่นะครับ โอเคแต่เรายังไม่จบภารกิจครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเฟืองครับ รื้อทั้งตัวครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับตอนนี้ก็เนี่ยครับพอเรายกแปรงถ่านออกไปนะครับนี่ครับสังเกตครับ ผงฝุ่นนะครับ ผงฝุ่นเต็มเลยครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราต้องถอดไปทำความสะอาดครับอันนี้สามารถดึงทุ่นขึ้นได้นะครับ โอเค นี่ครับทุ่น ก็น่าจะยังใช้งานได้ปกติอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้วางนี่ก่อน ในส่วนต่อไปนะครับ นี้เราก็จะหงายมาละโอเคเดี๋ยวจุดต่อไปครับเราก็จะถอดตัวเฟืองนะครับมอเตอร์สตาร์ทนะครับโดยที่อันนี้ก็เป็น แหวนถ่างกันนะครับโอเคเดี๋ยว ถ่างแหวนออกก่อน อันนี้ก็เอา แหวนถ่างออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีสปริงอยู่นะครับสังเกตพอเราเอาแหวนถ่างออกปุ๊บครับ มันก็จะเด้งออกมาเลย นี่ครับ ยกออกมา นี่ครับสปริง นี่สปริง หลังจากนั้นนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราคว่ำนะครับ มาดูตรงนี้ต่อนะครับ ปึ๊บ มาดูจุดนี้ต่อ ตรงนี้มันสามารถแยกออกจากกันได้นะครับ ถ้าใครกลัวพลาดก็ mark ไว้ก็ได้ครับแต่นี้เดี๋ยวผมลองดึงออกก่อน ปึ๊บตัวนี้เป็นตัวยาง ดึงออกมาได้ โอเค นี่ครับเห็นว่ามันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ มี mark ของมันอยู่แล้วก็ค่อยๆดึงครับ ปึ๊บ โอ้หลุด นี่ครับสังเกตนี่ครับดึงออกมาก็ได้เป็นแบบนี้เลย โอเค ตัวกระเดื่องอันนี้นะครับ อันนี้ก็วางไว้ก่อน หลังจากนั้น เจ้าตัวนี้นะครับ เราจะต้องถอด แหวนถ่างครับ แหวนล็อกตรงนี้นะครับมีแหวนอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับ มีทั้งหมด2ตัวครับเดี๋ยวเราต้องถ่างแหวนออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เอา แหวนถ่างตัวนี้ออกนะครับ อันนี้เฟืองนะครับเดี๋ยวผมเอาถอดเฟืองให้ดูก่อน โอเคเดี๋ยวเรา นี่นะครับยกตัวนี้ออกได้ครับตัวกระบอกนี้นะครับ นี่ครับ เฟืองก็อยู่ภายในนะครับ สังเกตนะครับเฟืองนี่ก็เริ่ม ฟันเริ่มล้มแล้วนะครับเห็นไหมครับมันเริ่มไม่คมละ เนี่ยลักษณะแบบนี้ครับหมุน แบบนี้ครับ อันนี้โอเค ตอนนี้ มันไม่สามารถดึงออกได้ครับแต่สามารถดึงเฟืองตัวนี้ออกได้ นี่เฟืองพวกนี้ดึงออกได้ครับ ปึ๊บ แต่ โอเคเดี๋ยวเรามาเอา แหวนถ่างตัวนี้ออกนะครับ โอเคอันนี้เราใช้ครีมช่วยนะครับ บีบลงมาเลยนะครับอันนี้มันเป็นแค่แหวนล็อกเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ แหวนตัวที่2ก็หลุดมาแล้วนะครับ โอ้ยร่วง นี่ครับสังเกตอันนี้คือ มันยังดึงออกไม่ได้นะครับ ดึงออกไม่ได้อันนี้มันจะมีจังหวะอยู่นะครับให้ดันเข้าแล้วบิดนิดนึงแล้วก็บิดออกมาครับ นี่ครับ โอเคมันจะมีแหวนตรงนี้ครับติดอยู่นะครับ ที่รองอยู่แบบนี้นะครับอันนี้1ชั้น แล้วก็อยู่แบบนี้นะครับอีกชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3แบบนี้นะครับ เรียงกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้หลุดมาแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะถอด เฟืองได้ละดัน นี่ครับสังเกตครับอย่างนี้ครับ แบบนี้นะ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ให้เราดันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดันนี้ออกมา ในนี้ก็จะมีแหวนอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ แหวนอันนี้ไม่ต้องเอาออกครับ อันนี้ โอเค แล้วทีนี้ก็ยกขึ้น ปุ๊บโอเคอันนี้ ตัวนี้นะครับเฟืองเนี่ยครับ เดี๋ยวเทียบกับของใหม่นะครับ เดี๋ยวแกะ ที่เวลาถ้ามีปัญหาถ้าเกิดว่าเฟืองตัวนี้เสียนะครับ เวลาสตาร์ทปุ๊บอะมันก็จะมีเสียงมอเตอร์แบบฟิวฟิวฟิวไปเฉยๆนะครับนี่สังเกตตัวใหม่นะครับ เฟืองจะคมนะครับอันนี้เฟืองเริ่มสึกแล้วนะครับก็จะเฟืองมาเริ่ม เป็นแบนๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสมมุติว่า ถ้าเพื่อนๆทำหล่นนะครับตรงนี้มันจะมีแหวนเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ เหมือนแหวนเหมือนลวดนะครับ ตรงนี้เผื่อเพื่อนๆทำหล่นนะครับว่ามันมาจากไหนนะครับมันมาจากตรงนี้นะครับ นี่ มันเป็นแค่นี้เองครับ แค่นี้เป็นตัวลวดแหวนเฉยๆนะครับ ก็วางไปนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เราก็ประกอบกลับนะครับ ใส่แหวนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเราป้ายจระบีนิดนึง นี่ครับ โอเคแล้วก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับโดยการต้องให้ล็อกนะครับถ้าบิดงี้ปุ๊บแล้วขึ้นมา แล้วมันหลุดอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องบิดปิ๊บแล้วบิดนิดนึงปุ๊บนี่ครับ เห็นไหมครับ ต้องล็อกแบบนี้เลยนะเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ มาล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกนะครับ นี่เราก็ใช้ครีมบีบก็ได้นะครับ ครีมบีบช่วยล็อก โอเคอันนี้ล็อกหนึ่งตัว อันนี้ก็ตัวที่สองนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตัวล็อกนะครับ ก็เข้าไปละทั้งสองตัวนะครับก็สังเกตนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับชั้นล่างสุดก็เป็นแหวนนะครับ โอเคหลังจากล็อกเสร็จปุ๊บ เราก็ มาใส่เฟืองนะครับอันนี้ก็ ป้ายจาระบีนิดนึง นี่ครับ มาใส่เฟืองเข้าไป นะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ นี่ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม ตัวเหล็กครอบนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาตัว นี่ครับ อันนี้มาครอบเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัว สปริงนะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้คว่ำลงนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ คว่ำลงครับ แล้วก็ ใส่แหวนถ่างนะครับ โอเคอันนี้เราก็ใส่แหวนถ่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาประกอบตรงนี้ต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกระเดื่องนะครับที่ผมบอก เดี๋ยวเอาใหม่ลืมใส่ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดฐานนี้ขึ้นมาก่อน นี่นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ปึ๊บ นี่จะอยู่ลักษณะแบบนี้ โอเคอันนี้เราก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะดึงนะครับ นี่ครับดึงตัวนี้นะครับ นี่ครับดึงตัวนี้ก็จะโยกขึ้นโยกลงนะครับ นี่ครับ โอเคถ้าเป็นอย่างนี้โอเคแต่ว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็หมุนให้ตรง mark นะครับ แล้วก็ใส่ยาง นี่อยู่ท่านี้ครับ ปึ๊บ ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคเราก็เอากระบอก ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับสังเกตนะครับตรงนี้มันจะมีบ่าเล็กๆอยู่นะครับเนี่ย ติ่งตรงนี้นะครับ ติ่งเล็กๆตรงนี้นะครับมันจะมีร่องตรงนี้อยู่นะครับ ร่องเล็กๆนะครับก็กดลงไปครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เอาตัวทุ่นนะครับ มาใส่แปรงถ่านนะครับก็ ใส่ เราต้องใส่ทุ่นกับแปรงถ่านก่อนนะครับถ้างั้นเราจะใส่ตัวแหวนล็อกไม่ได้นะครับ นี่ครับใส่ปุ๊บเราต้องกด ครับของใหม่ก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ กดลงไป โอเค อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องใส่แหวนนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็กดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องใส่แหวนเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วย ตัว แหวนถ่างนะครับ เดี๋ยวก็ล็อก ตัวแหวนถ่าง โอเค ตอนนี้เราก็ล็อกตัว แหวนถ่างเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ ตัว แปรงถ่านกับตัวทุ่นนะครับ ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ใส่ จระบีป้ายเข้าไปตรงเฟืองนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมี การหล่อลื่นหน่อยนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ คราวนี้เราก็ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับ ตรงนี้สังเกตนะครับ จะมีบ่าอยู่นะครับ รับกับตัวยางนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัว ล็อกตัวมอเตอร์สตาร์ทเข้าไปนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวเราก็ไขให้แน่นนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ตัว automatic start นะครับ นี่ครับ อันนี้ จะมีตัว เดือยตรงนี้อยู่นะครับ ให้คล้องเข้าไปก่อนครับ นี่นะครับ คล้อง ไปลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัว automatic start เนี่ยครับ สวมเข้าไป โดยมีสปริงนะครับ จะมีแกนกลางอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ก็สวมเข้าไปเลยครับ นี่ครับ โดย สวมเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่น็อตนะครับ แล้วตัวปลั๊กนี่จะอยู่แนวลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ตัว ไขควงตอกเหมือนเดิมนะครับ ตอกล็อกเข้าไปนะครับ โอเค นี่ครับ สังเกต ถ้าเกิด ใส่ถูกต้องมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เราบิดปุ๊บมันจะอ้าออกมาครับ ปล่อยมันก็ดึงกลับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค หลังจากเราประกอบตัว automatic start เรียบร้อยครับ ก็อันนี้ครับ อย่าลืม จุกยางนะครับ ปิด ท้ายนะครับ ไม่ให้ฝุ่นหรือน้ำเข้าไปนะครับ ที่ตูดมอเตอร์นะครับโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ลืมนะครับ ให้ใส่น็อต ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นแหวนเบอร์ 12 นะครับ ที่ว่าล็อกกับตัวแปรงถ่านมานะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาไปใส่ที่รถนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ให้ลูกค้าเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไงก็ขออนุญาตลาคลิป สำหรับคลิปในการถอดเปลี่ยนเฟืองมอเตอร์สตาร์ทแล้วก็ตัวแปรงถ่านมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ